นะคะของบอยแบนด์วง EXO นะคะ
อิมแพคแทบแตก
แทบแตกเลยใช่ไหมคะพี่พี่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ใช่
ต้องถามพี่ยุทธเลยนะคะเขาบอกว่าหน้างานเนี่ยแฟนคลับบางคนเนี่ยต้องควักเงินถึง
เยอะจริงๆอ่ะคน
สองหมื่น บาท เพื่อซื้อบัตรเข้าไปดูเพราะว่ามีคนหัวใสค่ะพี่ยุทธ
โอ
ฮะ
วันแรกที่เขาเปิดขายเนี่ยไปกว้านซื้อหมดเลย
้
อืม
แล้วเอามาขายหน้างาน จริงๆเนี่ยบัตรแพงสุดของเขาแค่ หกพัน แต่เอามาขายหน้างานถึง สองหมื่น แต่แฟนคลับจำเป็นต้องซื้อ้นะคะ
โอ
เพราะว่าหาซื้อบัตรไม่ได้
เท่านั้นยังไม่พอ
บางคนค่ะยอมเสียเงินไปจองห้องพักโรงแรมเดียวกับหนุ่มๆ EXO เพื่อที่จะอยู่อย่างใกล้ชิด
อื้อ
นี่ฮะ
แต่ในงานนะคะเขาบอกว่าพิเศษแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
ฮือ
คือเมื่อวานเนี่ยเขามาไม่ครบไม่ครบ
โอ้โฮแฟนเยอะจริงๆ
สิบเอ็ด คนค่ะ เพราะว่าลู่หานเนี่ยป่วยมาไม่ได้แต่ สิบ คนที่เหลือเนี่ยโอ้โหแบ่งกันทำหน้าที่นะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ขาดใครไปสักคนเลยเขาบอกเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยทำเป็นรูปตัว X
กากบาท
กากบาทใช่แล้วนะคะ แล้วก็ให้หนุ่มๆทุกคนเนี่ยไปยืนตามมุมต่างๆทำให้
สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน
ใช่ไหมคะพี่ทำให้ทุกคนใกล้ชิดกับหนุ่มๆได้หมด
ถูกต้องเขาสลับจุดกันยืนไปยืนมา
อ่า ค่ะ
คือหลายท่านถามว่าทำไมถึงไม่มาเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะก็ต้องบล็อกจุดกันใหม่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อ๋
เพราะว่าคนหนึ่งไม่มาเขาสิบ
อ๋อ
อ
เอ็ดคนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ๆๆ
ที่จะต้องมางานนี้เนี่ย
ค่ะ
พอลู่หานป่วยก็เลยต้องมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็ต้องบล็อกจุดกันใหม่
ก่อนจะแสดงเนี่ยซ้อมกันหนัก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
บล็อกตำแหน่งอะไรต่างๆเพราะมีการเปลี่ยนแปลง
กระทันหัน
เอ๊ะพี่ไม่รู้ได้ยังไงกัน
หนูงงมากเลยในจุดนี้เมื่อ
<chuckles>
นะฮะ
วานพี่ยุทธไปไปยังไงบ้างคะพี่
ได้ข่าวว่าแอบไปยืนให้โอวาทน้องๆอยู่
เออได้ข่าวมาค่ะพี่
เหมือนเหมือนเหมือนครูไปให้โอวาทเลย
สปัญญาโคตร <chuckles>
ใช่ไหม
ไปดูภาพที่ให้โอวาทไหม
ดีค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นภาพนิ่ง
ต้องแอบถามว่าให้โอวาทยังไงคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนี่ฮะ ให้โอวาทเหมือนไปยืนอบรมอยู่
อ้าวคนคนกลาง
นิดหน่อย
ว่า
นั่นนั่นใครคะนั่นน่ะ
อ่ะ เอ็กซ์ โอ ไง
โอ้
ลูกหานลูกหาน
ไม่ไม่ ไม่หรอกคือก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้เขาอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ค่ะค่ะ
เพราะว่าโอ้โหเด็กเขาก็เหนื่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องซ้อมอะไรกันต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืมแล้วแฟนๆเยอะอะ ค่ะ
ซ้อมใหม่
วันนี้จะมีอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้จะมีอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตดูเนี่ย
ถูกต้องนะคะ ดีค่ะคอนเสิร์ตนะคะน่าดูมากเลย
เขาถ้าเต้นเขาคมอ่ะ
กริป
คือมันชัดอ่ะน้องเข้าใจไหมพี่ก็เข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
นั่งดูอ๋อ
เราเอามาเต้นกันบ้างไหมคะ
คือพี่บอกว่าเขาคมเนี่ยของเราคงทื่อมากเลย
จริงเหรอคะพี่
คือมันออกมาแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันคมอ่ะแล้วต้องยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยเขาหน้าตาค่อนข้างดี
ค่ะ
ใช่
หล่อทุกคน
ให้พูดได้ไงหน้าตาค่อนข้างดีหน้าตาดี
หน้าตาดีดีมากถึงมากที่สุด
หล่อทุกคน
<chuckles> แหมและการแสดงเกาหลีนี่สุดยอดจริง
มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่นั่งดูอยู่มาเป็นอุ้ยคอยบอกได้ไหม
ทำไมคะพี่บอกบอก
ๆยังไงคะอุ๊ยเดี๋ยว
ลอยฟ้ามาเลยพี่บอกเฮ้ยบินมาด้วย
จริงเหรอทั้งสิบเอ็ดทั้งสิบคนเลยป่ะพี่
โอ้โฮ
ไม่บอก
อ้าวไม่บอก
แล้วมีเผลอบ้างหรือเปล่า
เราหลอกถาม
โยกตาม
โอ้น้อง
<chuckles> ไม่เหลือ
พี่เนี่ยนั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
รู้สึกตัวจะโยกตลอดเวลาทั้งที่เราอยู่เฉยๆ
ทำไมอะคะ
เพราะแฟนๆที่เขานั่งดูเขาโยกหมด
โอ
มันเป็นพ้ลัง
น่าจะแอบเก็บภาพคุณสรยุทธมาหน่อย
คือต้องยอมรับนะฮะว่าเป็นปรากฏการณ์พอสมควร
ค่ะ
ค่ะ
ระบงระเบิด กันกระจุยกระจายหมดเลยนะฮะตุ้มตั้มตุ้มตั้มเอ๊ะใช้คำโบราณเลยไหมพี่
เอฟเฟกต์เพียบ ค่ะ <laughs> ไม่อะพี่
ว้าว
ฮะ
นี่เข้าใจเลยนะ เด็กๆเขาทำไมถึงชอบขนาดนี้นะคะ
ก็ต้องเข้าใจเขาแต่เวลาน้องๆไปไหนจะไปแห่ตามกันก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่าไปทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ต้องพูดกันตรงไปตรงมา
พอเหมาะพอควรนะคะ
ค่ะต้องมีสติเนาะ
ใช่
แต่ก็มีเหตุผลที่เขาจะชอบของเขาอ่ะ
ใช่ เขาก็แสดงดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ขนาดลุงยุทธยังเผลอโยกไปไม่รู้จะกี่เพลง
ไม่พี่นั่งอยู่ในนี้แล้วมันไปเอง
<laughs>
ข้างๆไม่โอ้เธอเธอไปอยู่ตอนแรกเข้าไปเนี่ยเรายังไม่รู้อะไรดีหูจะแตก
พลังไง ส่งมา ค่ะพี่ค่ะกรี๊ดกรี๊ดกันใช่ไหมคะ
หูจะแตก
เนี่ยขนาดเราฟังอยู่อย่างนี้ยังกรี๊ดตลอดเลยป่ะคะพี่
อืม
นะ
เจอเข้าไปอย่างนี้
เด็กกรี๊ดตลอดเวลา
คือกรี๊ดตลอดพี่ยังสงสัยว่าน้องออกมาเนี่ย
เสียง
มะนาวสักคนละสิบลูกอะ <laughs> เผลอๆบางคนดูสองรอบเลยนะ
วันนี้อีกอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
มีมีจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
นี่ เนี่ยอยากจะเห็นคุณสรยุทธเต้นอย่าง
อ่ะ